สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสียงร้องเอ๊ะตัวเอกขึ้นเวที วาจาท่อนแรกของหมานเห็นชัดว่าไม่ได้คำนึงถึงประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งเลือดท่วมนองนานนับพันปีระหว่างนิกายเต๋าและมาร และยิ่งไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อยถึงความจริงที่ว่าเคอเซียนเซิงของสถานศึกษา เป็นผู้ถล่มพรรคมารจนพินาศล่มสลายมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวาจาของมารพอจะมีเหตุผลอยู่ กอบกับสีหน้ายามกล่าวออกมาคล้ายยึดมั่นในอุดมการณ์และความถูกต้อง จึงยังพอมีท่วงท่าของศิษย์สถานศึกษาอยู่บ้าง ไม่นับว่าน่าเกลียดสักเท่าใด ทว่าวาจาท่อนต่อมากับรวบรัดตรงไปตรงมายิ่ง บทจะขอร้องก็ขอร้องออกมาตรงๆไม่คิดจะเก็บงำท่าที ไร้ซึ่งศักดิ์ศรีและยังอายอย่างถึงที่สุด ถังเสี่ยวถังมองมันตาค้างแทบไม่เชื่อหูว่ามันกำลังขอร้องนางอยู่จริงๆรู้สึกงงสับสนถังบอกว่าหนิงเสวี่ยเป็นศิษย์ของจอมปราชญ์ นี่เป็นความจริงหรือ แม้แต่โม่สื่อสารซึ่งบัดนี้เข้าใจนิสัยของมารเป็นอย่างดีแล้วก็ยังรู้สึกแก้มร้อนสู้ ดวงตาใช้ไปอับอายขึ้นวูบ ด้านเยี่ยหงอวีนั้นหลังจากหายตะลึงก็ส่ายหน้าอย่างนึกรังเกียจคิดในใจ สถานศึกษาเป็นสถานที่ที่เป็นปริศนาแห่งเดียวที่สามารถเชื่อมโลกิยะ กับโลกุตระเข้าไปด้วยกันมีความทะนงถือดีและเกียรติภูมิถึงระดับใด นับตั้งแต่จอมปราชญ์คือเฮ่าหรานลงมาจนถึงจุนโม ศิษย์ในรุ่นปัจจุบันมีผู้ใดบ้างที่เห็นมากมายอยู่ในสายตา แต่ตัวอุบาทหนิงเสวี่ยกับพูดจาไม่ไว้หน้าสำนักไม่ไว้หน้าตัวเองเห็นทีคำเล่าลือ ที่ว่าสถานศึกษาให้การศึกษาแก่ทุกคน ทุกประเภทจะไม่ใช่แค่คำเล่าลือเสียแล้ว อันที่จริงหากหนิงเสวี่ยอยู่ที่นี่เพียงลำพัง แค่อาศัยกลิ่นอายของสิ่งที่เหลียนเสิงต้าซือทิ้งไว้ในห้วงแห่งความนึกคิดนำทาง มันก็น่าจะออกไปได้แล้วเมื่อครู่ตอนหมานผาโม่สสารและเยี่ยหงอุ๋ย เดินออกจากสำนักพรรคมารก็ใช้วิธีการนี้แต่เป็นมันเองที่ไม่อยากจะลองดูอีกครั้ง เพราะคิดว่าการที่มารสามารถค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องได้ในระหว่างเดินอยู่ในอุโมงค์มืด อาจพออ้างได้ว่าเป็นเรื่องของโชคแต่หากโชคดีบ่อยครั้งติดๆเกินเกินไป ผู้อื่นอาจเริ่มสงสัยขึ้นได้ แม่นางถัง เจ้าคิดจะไปยังที่ใดหนิงเสวี่ยถามถังเสี่ยวถังตอบ ข้าจะไปทางทิศใต้ คำว่าทิศใต้นั้นขอบเขตกว้างใหญ่นักโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้พวกมันกำลังยืนอยู่ ในเทือกเขาเทียนชี่ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือสุดของแผ่นดินใหญ่ ไม่ว่าจุดหมายจะเป็นที่ใดก็ต้องเป็นการเดินทางลงใต้ทั้งสิ้นทว่าเมื่อถังเสี่ยวถางพูดด้วยสีหน้าจริงจังหนิงเฉวียก็รับฟังอย่างจริงจังด้วยเช่นกันทั้งอย่างผสมโรงกลมกลืนตามไป อ่าช่างประจวบเหมาะจริงๆพวกเราก็จะเดินทางลงใต้ ที่แท้ทุกคนล้วนมีจุดหมายเดียวกันหมดดังคำที่ว่า ตั้งใจพบมิสู้บังเอิญพบกันเช่นนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันเถอะ เส้นทางออกสู่โลกภายนอกซึ่งถังเสี่ยวถางเป็นผู้นำทาง เป็นทางที่ขุดเจาะภูเขาและที่ราบสูงในบริเวณนั้นให้มีลักษณะ เหมือนหุบเขาสองฟากทางจึงเป็นกำแพงหินเรียบลื่นตรงแนวราวกับใช้ดาบเฉือนแต่งออกมา ต่อให้เป็นพญาอินทรีก็มีปัญญาอย่างกรงเล็บถึงจะผ่านลมฝน และหิมะมิทราบเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วก็ยังคงปราศจากการกัดเซาะ และตะกอนดินทับถมทำให้ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าหรือวัชพืชใดๆงอกเงยให้เห็น และแล้วกลุ่มคนที่ประกอบไปด้วยบุคคลที่ไม่น่าจะรวมตัวกันได้ อันมีผู้งมงายยุทธแห่งอาสมเทพผู้งมงายอักษรแห่งเขาโมกการตรีน้อยแห่งพรรคมาร และศิษย์สัญจรทั่วปฐพีผู้ไม่ได้เรื่องที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถานศึกษา ก็พากันเดินไปตามทางที่แคบยาวมีกำแพงหินสูงชันขนาบสองข้างอย่างเงียบๆแต่ใช้คำว่าเงียบก็ไม่ค่อยถูกต้องนัก ตามความคิดของข้าผู้ฝึกฌานรุ่นยาวอย่างพวกเราไม่ควรเดินซ้ำรอยเดิมของคนรุ่นก่อน โม่สันสันถาม ซ้ำรอยเดิมอะไร ก็ที่พอพบหน้ากันไม่พูดพร่ำทำเพลงสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายอย่างไรเล่า ไม่เห็นน่าสนุกตรงไหนเอาเวลาไปเล่นกายฝึกจิตน่าจะเป็นประโยชน์กว่า หรือหากพบหน้ากันก็หาเรื่องสนทนาแก้เหงาจะไม่ดีกว่าหรือ เยี่ยหงอุ๋ยแย้งขึ้นด้วยสีหน้าเย็นชาไม่มีการต่อสู้ก็ไม่มีการฝึกฌาน ข้าไม่อยากถกเถียงกับตัวประหลาดที่งมงายแต่การฝึกฌานอย่างเจ้าหรอก ต่อไปหากมีโอกาสก็ไปฉางอันเสียบ้างข้าจะเชิญพวกเจ้ากินบะหมี่ บะหมี่ไข่ดาวที่ซังซางต้ม ถังเสี่ยวถังสอดปากถามอย่างอยากรู้ ซางซางคือใคร ซางซางคือสาวใช้ของข้าบะหมี่ที่นางทำอร่อยที่สุดในปัตตภี หนิงเฉวียที่หน้าตาซูบเสียวดูกระปี้กระเป๋ามีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เมื่อเอ่ยถึงสังสางม่วนสสารเห็นแล้วก็ยิ้มน้อยๆในใจกลับรู้สึกหวงเหวงไม่สงบหนิงเฉวียกล่าวถังเสี่ยวถัง ต่อให้จะต่อยตีกันออกจากที่นี่ไปได้แล้วค่อยต่อยตีกันก็ไม่สายแต่จะว่าไปอันที่จริงความแค้นระหว่างข้า กับอาสมเทพก็ไม่ได้น้อยไปกว่าของเจ้าเลย พูดถึงตรงนี้มันก็เหลือบตามองแผ่นหลัง เยี่ยหงอุ๋ยที่เดินนำหน้าพลางลดเสียงถามว่า เจ้ารู้จักองค์ชายหลงชิ่งหรือไม่ ถางเสี่ยวถางถูกท่าทีลึกลับของมารทำพลอย ตื่นเต้นไปด้วยกระซิบตอบยังไม่รู้ตัว รู้จักสิข้าเห็นเจ้าใช้ธนูยิงมารจนอกทะลุธนูของเจ้าร้ายกาจยิ่งอยู่ห่างไกลขนาดนั้นยังยิงถูกหนิงเฉวยกับกล่าวชมนาง ไหนเลยจะมีความปราดเปรียวอาถรรพ์เหมือนเจ้าที่ฝึกวิชาของนิกายหมิงผาสูงขนาดนั้นเจ้ายังกล้ากระโดดลงมา ถางเสี่ยวถางก้มหน้าสารภาพอย่างขัดเขิน ตอนนั้นข้าโกรธจนไม่ทันคิดเลยทำตัวเลอะเลือนไปบ้างหนิงเฉวียพยักพเยิดไปทางเยี่ยหงอุ๋ยกล่าวเบาๆว่า องค์ชายหลงชิ่งถูกข้ายิงธนูใส่จนฝึกฌานอีกไม่ได้ อาสมเทพแห่งซีหลิงมีหรือจะไม่อยากเอาเรื่องข้าส่วนตัวนางจริงๆแล้วก็คิดจะฆ่าข้าอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ข้ากับนางทำข้อตกลงกันไว้ว่าจะไม่ลงมือในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าดังนั้นหลังออกจากเขาไปได้แล้วหากเจ้าจะต่อยตีกับนาง ข้าสามารถช่วยเจ้า แม้จะลดเสียงลงแต่เมื่อเดินอยู่ด้วยกันในทางเดินลึกแคบอันเงียบสงัดเยี่ยงนี้ มีหรือคนที่เดินห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าวจะไม่ได้ยิน กอบกับหมานก็ไม่ได้เพียงเจตนาจะปิดบังแต่อย่างใด เยี่ยหงอุ๋ยที่เดินนำหน้าสุดหยุดเท้าหันกลับมาตวาดอย่างฉุนเฉียวหนิงเสวียหุบปากให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าอับอายแทนจอมป่าจริงๆที่รับคนอย่างเจ้าเป็นศิษย์ ข้ากล้าพูดได้เต็มปากว่าต่อไปเจ้าจะต้องกลายเป็นความอัปยศอดสูของสถานศึกษา ไม่ต้องต่อไปหรอกตอนนี้ข้าก็เป็นอยู่แล้วหนิงเฉวียยอมรับออกมาหน้าตาเฉยเพราะหลังจากการแข่งขัน กับคุณชายสามตระกูลเสี่ยแห่งหนานจีนคราวนั้นมันเคยถูกสายรวมสถานศึกษา มองเป็นอากาศธาตุไปนานหลายเดือนคำพูดที่ว่าเป็นเป็นความอัปยศอดสูของสถานศึกษานี้ ลอยเข้าหูไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันฟังจนทำใจได้แล้ว แค่ปล่อยให้เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาเสียก็สิ้นเรื่อง อย่างที่เคยบอกกล่าวไว้ขอเพียงมารกับสังสางสามารถอยู่รอดต่อไปได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรมันล้วนยอมกระทำในเมื่อเป็นเช่นนี้ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า กับถังเสี่ยวถางผู้ที่บัดนี้มีพลังต่อสู้เข้มแข็งที่สุดในบรรดาพวกมัน และยังดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวสถานศึกษากับจอมป่าสักเท่าไหร่ พูดจาหยอกล้อให้นางสนุกสนานเบิกบานใจสักหน่อยจะเป็นไรไป ขอเพียงมันตั้งใจไม่ว่าจะเป็นทหารและชาวบ้านทั้งหมดในเมืองเว่ยซือฟูหรือว่าองค์จักรพรรดิมีผู้ใดบ้างที่จะไม่หัวเราะฮ่าฮ่าเมื่อถูกมารประจบเอาใจดังนั้นหลังจากพูดคุยกันได้ไม่นาน ก็ไม่แปลกที่ถังเสี่ยวถังจะอารมณ์ดีขึ้นประเดี๋ยวประดาวไปต้องได้ยินเสียงนางหัวเราะคิกคัก ที่แท้เจ้าก็คือน้องสาวของถังนั่นเองนับถือมานานแล้วนับถือมานานแล้ว นึกถึงคำบอกเล่าเกี่ยวกับคนชื่อถังที่เฉินผีผีเคยเอ่ยถึงตอนนอนคุยกัน บนพื้นหญ้าในวันแรกของการเป็นศิษย์ชั้นสองหนิงเฉวยก็ตะลึงไปเล็กน้อย จากนั้นพลันนึกขึ้นได้อีกหลายอย่างอย่างเช่นรูปร่างหน้าตาสาวงามในฝันของเฉินผีผีเป็นต้น มิน่าเล่าตอนนั้น ตอนเห็นดรุณีพรรคมารมันจึงรู้สึกคุ้นตาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าไม่นับว่าอายุน้อยไปสักนิดแม่นางคนนี้นับว่ามีคุณสมบัติตรงกับที่เฉินผีผีใฝ่ฝันทุกประการ หากเจ้าต้องการเดินทางลงใต้ควรแวะเที่ยวที่เมืองฉางอานด้วยนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับบะหมี่ไข่ดาวที่ข้าพูดถึงเมื่อครู่นี้แต่เป็นเพราะฉางอานเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในปัตตภี มีผู้คนที่น่าสนใจอาศัยอยู่ที่นั่นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีคนผู้หนึ่งที่ข้าอยากแนะนำให้เจ้ารู้จัก มันอายุไล่เลี่ยกับข้าแต่บรรลุด่านรู้ชะตาไปนานแล้วใครๆก็ยกย่องว่า มันชื่ออัจฉริยะตัวจริง ถางเสี่ยวถางเบิ่งตากว้างถามอย่างแตกตื่น อายุยังน้อยก็บรรลุด่านรู้ชะตาแล้วมีคนเช่นนี้อยู่จริงๆหรือ หรือคนผู้นี้ยังไร้กาจกว่าผู้งมงายยศอีก เยี่ยหงอุ๋ยได้ยินก็แค่เสียงพูด เฮ้อเจ้าอ้วนหน้าตายนั่นนิสัยใจคอบาดยิ่งมีดีก็เฉพาะเรื่องฝึกฌานเท่านั้น บอกได้แต่เพียงว่าเฮ่าเทียนมีใจลำเอียงกับคนบางคนเกินไป นางเงียบไปสักเล็กน้อยก่อนถามหนิงเฉวยว่า มันเป็นอย่างไรบ้างหนิงเฉวยค่อยนึกขึ้นมาได้ว่าเฉินพีพีกับเยี่ยหงอุ๋ยนั้นรู้จักกัน และทุกครั้งที่เอ่ยถึงนางเจ้าอ้วนผู้แสนจะทรนง ถือดีจะต้องตัวสั่นเหมือนลูกนกกระทาด้วยความหวาดกลัว จึงกล่าวศีรษะตอบสั้นๆว่า ก็ไม่เร็วเยี่ยหงอุ๋ยนิ่งเงียบไปอีกก่อนกล่าวเสียงราบเรียบ เช่นนั้นก็ดีแล้ว คนทั้งสี่เดินตามกันไปหมดเส้นทางที่เงียบสงัดเข้าขั้นวังเวง พวกมันคือคนรุ่นเยาว์ที่มีความสามารถโดดเด่นในโลกของการฝึกฌาน แต่กลับต่างนิกายต่างความคิดกระทั่งว่ายังมีความแค้นต่อกัน ทว่าตลอดทางกลับไม่มีฉาก ห้ามหันราวีระหว่างพวกมันให้เห็นอาจเป็นเพราะเมื่อได้เจอกับหลวงจีนชรา ในสำนักพักมารได้เห็นความโหดเหี้ยมไร้ความปราณีของโชคชะตาจึงรู้สึกเบื่อหน่ายเชื่อชาหรือไม่แน่ ก็อาจจะเป็นเพราะนี่คือการเดินทางกลับบ้านโดยมีคนรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อน จึงไม่มีแก่ใจไปคิดถึงเรื่องหนักสมองพวกนี้ วัยหนุ่มสาวเป็นสิ่งสวยงามยิ่งไม่ว่าจะงมงายในอักษรงมงายในยุทธ งมงายในพละกำลังหรือว่างมงายในเงินทอง พวกมันควรรักษาความเรียบง่ายบริสุทธิ์เอาไว้ไม่ใช่จมดิ่งอยู่กับบุญคุณความแค้น แต่ก่อนเก่าเรากับถูกบ่อโคลนดูดเอาไว้สลัดอย่างไรก็ไม่หลุด หากในโลกมีแต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่มีการแก่เฒ่าไม่มีการกัดกร่อนทางความคิด บางทีอาจทำให้การทะเลาะเบาะแว้งและบุญคุณความแค้นลดน้อยลงบ้างก็ได้หากมีแต่คนเลือดร้อนไม่ใช่เลือดเย็นมากแผนการจะต่อยตีกันก็กระทำกันอย่างเปิดเผย ไม่มีการลอบใส่ร้ายป้ายสีกันโลกคงจะเปลี่ยนเป็นเรียบง่ายและสวยงามขึ้นกว่าเดิมมากมาย แต่น่าเสียดายคนทุกคนล้วนต้องค่อยๆชราลงยิ่งชราลงภาระที่แบกไว้บนไหล่ ก็ยิ่งหนักขึ้นจนเอวงองุ้ม จึงทำให้คนเราพยายามขบคิดหาแผนการมากมายเพื่อจัดการกับภาระเหล่านั้นจนเพิกเฉยที่จะรับรู้ถึงความสวยงามของโลกนี้ ทางทิศใต้สุดของเทือกเขาเทียนชี่แนวเขาค่อยๆลาดต่ำลงแล้วยื่นเข้าไปในทุ่งร้าง จากนั้นค่อยๆหายไปกับพื้นราบทางทิศเหนือของทะเลสาบฮูหลัน ขบวนพ่อค้าที่เดินทางมาจากจงหยวนได้หยุดพักอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้ว แม้ผิวของทะเลสาบยามนี้แทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็งไปหมด แต่พวกมันกลับอย่างไม่มีทีท่าว่าจะจากไป ชายวัยกลางคนดันขอบหมวกขึ้นมองไปยังยอดเขาหิมะซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป มันรู้สึกได้ว่าที่นั่นมีคน จะใช่คนจากอารามหรือไม่มันนึกสงสัยว่ากันตามเหตุผล นิกายเฮ่าเทียนไม่มีทางส่งแค่ศิษย์รุ่นเยาว์อย่างผู้งายยุทธกับหลงชิง มาและวาดฝันอย่างสวยหรูว่าจะแย่งคัมภีร์สวรรค์กลับไปได้ ทว่านอกจากตัวมันกับคนที่ฝึกวิชาจักจั่นยี่สิบสามวัด ซึ่งไม่ทราบว่าตอนนี้หลบซ่อนตัวอยู่ณที่ใดยังจะมีผู้ใดอีกที่รู้ว่า หลังจากประตูของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดตายทางออกที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวจะอยู่ทางทิศเหนือของทะเลสาบฮูหลานนี่ แต่ต่อให้คนผู้นี้เป็นศิษย์สัญจรทั่วปฐพีที่อารามส่งมามันก็จะไม่ล้มเลิกแผนที่วางไว้อย่างเด็ดขาด เพราะมันถูกแคว้นต้าถากับอสมเทพบีบอยู่ตรงกลางมานานเกินไปแล้ว มันเกลียดชังความรู้สึกเช่นนี้ดังนั้นจึงตัดสินใจกระทำเรื่องบางอย่าง ขอเพียงมีคัมภีร์สวรรค์อยู่ในมือก็สามารถ เป็นอิสระได้อย่างแท้จริงในฐานะผู้สืบทอดของพรรคมารที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คน ชายวัยกลางคนเชื่อในคำเล่าลือนี้อย่างหมดหัวใจ เยซูเป็นเจ้าใช่หรือไม่ ชายวัยกลางคนพึมพำเบาๆพลางยิ้มอย่างไม่อินางคางขอบสักพักก็โยนขาแพะที่กัดแทะไปกว่าครึ่งกลับใส่ชาม แล้วรับผ้าจากผู้ใต้บังคับบัญชามาเช็ดคราบมันยองตามนิ้วมือ จากนั้นยืดกายลุกขึ้นมันเดินย่ามไปบนทะเลสาบ ที่เพิ่งจับตัวเป็นน้ำแข็งเข้าหาเทือกเขาที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ละก้าวหนักแน่นมั่นคงราวกับต้องการจะบดขยี้น้ำชั้นน้ำแข็งให้แหลกขาฝ่าเท้าก็ไม่ปาน เหล่าอริที่มีอยู่มากมายของมันล้วนรู้ว่าวันว่ายน้ำไม่เป็น กระทั่งถึงขั้นว่ากลัวน้ำวันนี้มันกลับต้องการเดินข้ามไปบนทะเลสาบคล้ายต้องการเหยียบย่ำความอึดอัดคับข้องที่มีมาช้านานให้แหลกกระจุย ลมหนาวที่กระโชกใส่หน้าทำให้มันรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าคล้ายย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนยังเป็นหนุ่ม ความรู้สึกเช่นนี้ช่างวิเศษจริงๆยามนี้ของปีเป็นช่วงที่อากาศหนาวสุดกลางเทือกเขาเทียนชี่อันกว้างใหญ่ไพศาลมีลมกระโชกรุนแรง อากาศบนยอดเขาหนาวจับจิตแต่เป็นเพราะไม่มีเมฆหมอกบดบัง แสงตะวันจึงส่องผ่านลงมาได้แม้จะไม่สามารถนำความอบอุ่นมาให้สักเท่าใด แต่ก็พอจะปลอบประโลมจิตใจคนเราได้บ้าง เป็นดั่งที่ชายวัยกลางคนตรงริมทะเลสาบคาดเดาบนยอดเขาโดดเดี่ยวหนาวเหน็บ ที่ดูวังเวงราวกับไม่เคยมีมนุษย์คนไหนกล้าย่างกรายขึ้นไปในรอบหมื่นปี บัดนี้มีนักพรตรูปร่างผอมเพรียวสวมอภรณ์เนื้อบาง บนมวยผมเสียบเป็นที่ทำจากไม้มะเกลือเล่มหนึ่งยืนอยู่จริงๆกลางหลังของนักพรตสะพายกระบี่ไม้เล่มหนึ่งใบหน้ามันสงบนิ่ง ขณะมองผ่านปุยเมฆที่ลอยล่องอยู่ด้านล่างลงไปยังทุ่งร้างจากตรงนี้สามารถมองเห็นทะเลสาบฮูหลันที่มีลักษณะเหมือนกระจกใสแผ่นหนึ่ง บนผาสูงชันสำนักพักมารเมื่อหลายวันก่อน เยซูศิษย์สัญจรจากอารามจือโสและถังศิษย์สัญจรจากพักมาร ได้เอาเรื่องการฝ่าด่านฌานของหนิงเฉวียหลงชิงมาพนันกัน สุดท้ายเป็นหนิงเฉวียฝ่าด่านได้ก่อนจากนั้นก็ใช้ธนูยันยิงหลงชิงจนพิการ สิ่งที่ต้องจ่ายออกไปไม่พูดออกมาทั้งคู่ก็รู้กันอยู่แก่ใจ นั่นคือเยซูจะเข้าร่วมในการแย่งชิงคัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่างอีกไม่ได้ และนี่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถยืนชมละครฉากนี้อยู่ไกลๆมันมองไปที่ทะเลสาบเพราะรู้ว่าชายวัยกลางคนอยู่ที่นั่น แต่มันไม่ได้มองไปที่ตัวคนตรงๆไม่เช่นนั้นฝ่ายตรงข้ามก็จะสามารถมองเห็นมันด้วย มันมาจากสถานที่ที่เป็นปริศนาแต่มันรู้ดีว่าในแดนโลกียะ มียอดคนซ่อนตัวอยู่มากมายอย่างเช่น ชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นต้นสำหรับจอมยุทธที่มีด่านฌานใกล้เคียงกับผู้หยั่งรู้เข้าไปทุกทีแล้วนี้ ต่อให้เป็นมันก็ยังต้องให้ความนับถืออยู่หลายส่วน แน่นอนหากเป็นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันมันซึ่งอย่างเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มผู้โอหังถือดี จะต้องไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ทว่าเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ความนึกคิดที่มันมีต่อโลกและต่อตัวเองกลับเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เพียงแต่บางครั้งมันก็หวนคิดถึงความรู้สึกตอนเยาว์วัย การมาดูคัมภีร์สวรรค์จะตกอยู่ในมือผู้ใดเป็นแค่หนึ่งในเหตุผลที่มันมาที่นี่เท่านั้น มันเติบโตอยู่ในอารามจือโสตั้งแต่เด็ก เริ่มอ่านคัมภีร์สวรรค์หกเล่มมาตั้งแต่อ่านออกเขียนได้จึงขาด จึงขาดความรู้สึกที่ว่าคัมภีร์สวรรค์เป็นสิ่งลึกลับพิสดาร ไม่เหมือนกับปุถุชนคนธรรมดากับบรรดาผู้ฝึกฌานทั่วไป ซึ่งมีความเคารพยำเกรงในคัมภีร์สวรรค์อย่างหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ สาเหตุหลักที่มันมาที่นี่กลับเป็นเพราะมันต้องการค้นหาความรู้สึก ตอนยังเยาว์ที่ห่างหายไปนานแล้วกลับมาความรู้สึกที่ว่านั้นเรียกว่าความทะนงถือดี เยซูค่อยๆหันไปมองที่สระน้ำกลางหุบเขา สระแห่งนั้นมีขนาดเล็กยิ่งใต้สระอาจมีตาน้ำพุร้อนจึงไม่ได้จับตัวเป็นน้ำแข็งไปเสียตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน เพียงแต่ในที่สุดตาน้ำพุก็ยังต้องพ่ายแพ้กับอากาศอันหนาวเหน็บทารุณของปีนี้ ผิวหน้าของสระจึงเริ่มจับตัวเป็นชั้นน้ำแข็ง บนชั้นน้ำแข็งที่ว่านั้นมีหลุมโหว่เล็กๆจนเห็นน้ำหลุมหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดเพราะรูปลักษณะที่แปลกจำเพาะ มันจึงแน่ใจว่านี่เป็นหลุมที่แตกกระเทาะด้วยกระบวย เมื่อสิบสี่ปีก่อนคัมภีร์นภาซึ่งมีความลี้ลับที่สุดในบรรดาคัมภีร์สวรรค์ทั้งเจ็ดเล่ม แสดงนิมิตที่สำคัญยิ่งออกมาทว่านักพจน์ในอารามที่มีหน้าที่ดูแลคัมภีร์สวรรค์กลับนิ่งเงียบ ต้าเสินกวนหน่วยองค์การฟ้าแห่งอาสมเทพก็เข้ามาอ่านคัมภีร์เล่มนั้นในอารามจือโส แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นกันไม่มีผู้ใดคาดคิดว่านั่นจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่เว่ยกวงหมิงต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอันมหัศจรรย์ของด่านเบิกนภาได้พอดี ดวงตาลุ่มลึกใสกระจ่างของมันจึงมองเห็นเงาของรัตติกาลตกลงมาแห่งโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดปรากฏการณ์ที่ศิษย์สัญจรรุ่นปัจจุบันของเต๋าพุทธ มารทั้งสามนิกายมารวมตัวกันที่ทุ่งร้าง ตอนนั้นพุทธมารทั้งสามจะเป็นเพียงเด็กหนุ่มต่างคนต่างยืนเงียบ มองดูมดสองฝูงต่อสู้กันอยู่ใต้ต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่ง ต่อมาพวกมันก็เห็นร่องดำแต่ไม่กล้าก้าวข้ามก่อนแยกย้ายจากกันไป จำได้ว่าตอนนั้นมันตวาดด่าถังว่าเป็นพวกนอกรีตพลางใช้กระบี่เดียวตัดต้นไม้ต้นนั้นออกเป็น ห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ชิ้น จากนั้นค่อยเอื้อนโครงออกมาท่อนหนึ่งซึ่งจบจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นโครงที่มันโปรดปรานที่สุด มันไม่ระแคะระคายแม้แต่น้อยว่าวันนั้นที่อีกฟากของร่องดำ มีบัณฑิตสวมรองเท้าฝางและเสื้อบุใยฝ้ายเก่าขาดคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ริมสระในมือถือม้วนตำราอ่านอย่างมีความสุข ตรงเอวแขวนกระบวยไม้ไว้อันหนึ่ง ยามกระหายก็ตักน้ำในสระดื่ม หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็ออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังแคว้นต่างๆมองทะลุด่านเป็นตายมุ่งหน้าไปยังทะเลทางแดนใต้ เพื่อรายงานให้อาจารย์ทราบอย่างกระตือรือร้น อาจารย์มันซึ่งอยู่ในชุดนักพรตสีเขียวยืนมองมันอยู่บนโขดหิน แล้วยิ้มให้อย่างเวทนา มันจึงค่อยรู้ว่าที่แท้ในตอนนั้นมีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่อีกฟากของร่องดำมาตลอด นับจากนั้นมันก็สูญเสียความทะนงถือดีและความมั่นใจในตัวเองไป หลายปีผันผ่านหลังใช้ชีวิตอยู่ทั้งในแดนโลกียะและโลกุตระ มันก็ทำใจให้จืดชาต่อสิ่งต่างๆได้สำเร็จ และยังมองเรื่องราวอีกมากมายหลายอย่างได้อย่างทะลุปุโปร่ง ดังนั้นจึงเริ่มมีความมั่นใจขึ้นอีกครั้งทว่าความทะนงถือดีตอนเยาว์วัย กลับไม่หวนคืน มันสำนึกเสียใจมาโดยตลอดที่ไม่มีโอกาสขอคำแนะนำจากบัณฑิตคนนั้น แต่บัดนี้มันมีโอกาสแล้วเพราะฉะนั้นทั้งๆที่เห็นอยู่ว่าข้างสระไม่มีคน แต่มันกลับยืนอยู่บนยอดเขาจ้องไปยังสระนั้นตาเขม็ง ไม่ว่าจะเป็นปิ่นไม้มะเกลือหรืออภรณ์เนื้อเบาบาง บนร่างล้วนไม่ขยับแม้จะอยู่ท่ามกลางลมแรง ต่างสงบนิ่งเช่นเดียวกับมรรคจิตของมันในขณะนี้ ปากทางออกสำนักพระมารเพียงคนจริงๆชายวัยกลางคนชะงักเท้าทันทีเมื่อมาถึงริมฝั่ง มันถอดหมวกที่สวมใส่มานานหลายวันออกปล่อยให้ใบหน้าได้ปะทะกับลมหนาวเต็มๆ คิ้วที่เข้มหนาเหมือนนอนแก้วขมวดเล็กน้อยขณะทอดสายตามองหมู่ขุนเขาอันกว้างใหญ่ ริมฝีปากแดงเหมือนโลหิตโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มที่มีความหมายสลับซับซ้อน เท้ามันเหยียบลงบนฝั่งที่มีแต่ดินแข็งกระด้างไม่สะทกสะท้านต่อความหนาวเย็นใต้ฝ่าเท้า ก่อนมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปทั่วร่างที่บึกบึนกำยำราวกับหลอมขึ้นจากเหล็กไหลมีแต่กลิ่นอายพิฆาตปกคลุม ฝีเท้าของมันไม่เร็วนักอาจพูดได้ว่าเชื่องช้าทุกคราที่วางเท้าบนพื้นที่มีเกล็ดน้ำแข็งปกคลุม อยู่บางๆจะปรากฏรอยเท้าลึกๆขึ้นรอยหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้เชิงเขาเทียนชี่กลิ่นอายพิฆาตในตัวมันก็ค่อยๆถูกเก็บงำรอยเท้าที่ทิ้งไว้ข้างหลังก็ค่อยๆตื้นขึ้นจนไม่เห็นร่องรอย มันไม่คล้ายเหล่ายอดโคนด่านรู้ชะตาที่ผนวกตัวเองเป็นหนึ่งกับธรรมชาติเพราะที่มันฝึกไม่ใช่วิชาเต๋า มันใช้พลังจิตที่แกร่งกล้าปิดกั้นร่างกายและความรู้สึกนึกคิดของตัวเองจากฟ้าดิน คล้ายเปลี่ยนตัวเองเป็นก้อนหินหากปิดตาจะไม่มีทางสัมผัสรับรู้ถึงตัวตนของมัน สระน้ำเล็กๆตรงไหล่เขาที่สงบนิ่งมานานจู่ๆก็มีการเคลื่อนไหว ริมสระมีเสียงน้ำกระชอกเบาๆคล้ายมีคนกำลังใช้กระบวยโจ้งตักน้ำ แต่พอเงี่ยหูฟังกลับคล้ายเสียงลมพัดใบไม้ไหว ฟังซ้ำอีกทีคราวนี้ถึงกับเป็นเสียงพลิกหน้ากระดาษ ได้ยินว่าเจ้าเข้าสู่ด่านแรกสัมผัสตอนอายุสิบสามด่านไร้ฉงนตอนอายุสามสิบ ผ่านไปสามเดือนก็บรรลุด่านสู่พิสดารและด่านรู้ชะตาในวันเดียวกัน ได้ยินว่าในช่วงเวลาสิบเจ็ดปีนั้นเจ้าขึ้นเขาหลังสถานศึกษาทุกวันแต่กลับไม่พบอุปสรรคใดๆเลย ได้ยินว่าวันแรกที่ขึ้นเขาเจ้าเห็นอักษรสี่ตัวบนสลักหินหน้าประตูไม้ อักษรสี่ตัวนั้นคือผู้มีเมตตายินดีในน้ำดังนั้นที่เจ้าชมชอบที่สุดคือการได้อยู่ในใกล้สระน้ำอันเงียบสงบหรือไม่ก็ธารน้ำใสสะอาด วันนี้ได้เห็นนะว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆขณะเงี่ยหูฟางเย่สูนึกถึงคำบอกเล่าเหล่านี้จากนั้นยิ้มน้อยๆด้วยความพอใจ ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวทันทีที่มันขยับ กระบี่ไม้ที่สะพายอยู่ด้านหลังก็ลอยขึ้นกลางอากาศส่งเสียงหึมๆพริบตานั้นดวงตะวันบนท้องฟ้าก็คล้ายกับทอแสงแรงกล้ากว่าเดิม ลำแสงนับหมื่นส่องมาที่ตัวกระบี่ทำให้กระบี่บางเรียวถึงกับเปล่งแสงเป็นประกายสีทองเจิดจ้า เจตนารมณ์กระบี่อันบริสุทธิ์สายหนึ่งพุ่งระริ้วออกจากยอดเขาหิมะไปยังสระน้ำ ซึ่งอยู่ไกลออกไปเป็นพันจางภายในเวลาชั่วแค่ประกายไฟแลบ ดูไปคล้ายลำแสงมากมายมาผนึกตัวรวมกัน สงบนิ่งแต่ยิ่งใหญ่ไม่ย่นย่อต่อระยะทาง วิชาเต๋าที่ทรงพลังถึงระดับนี้นับว่าได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของด่านรู้ชะตาแล้ว แม้จะยังไม่ก้าวข้ามไปด่านเบิกนภาแต่ก็เหลือเพียงเส้นบางๆที่ขวางอยู่ กระบี่ที่มีอานุภาพไร้กาจเช่นนี้ในแผ่นดินนี้จะหาดูได้สักกี่ครั้ง ขณะที่เจตนารมณ์กระบี่พุ่งไปอยู่เหนือสระชั้นน้ำแข็งบนนั้นก็เปลี่ยนเป็นหนาตัวขึ้นทันที แม้แต่หลุมโหว่เล็กๆนั้นก็จับตัวแข็งจนเจียนจะปิดสนิท เสียงน้ำกระชอกเบาๆนั้นหายไปริมสระมีเสียงอุทานดังเอ๊ะ คล้ายเจ้าของเสียงรู้สึกประหลาดใจคาดคิดไม่ถึงอยู่บ้าง ถ้าว่าปฏิกิริยาตอบสนองของเจ้าของเสียงค่อนข้างเชื่องช้า ปากจึงขยับได้ยืดยาดเป็นพิเศษ ดังนั้นคำว่าเอ๊ะนี้จึงถูกลากยาวจนฟังไปคล้ายเสียงร้องของงิ้วตัวเองตอนขึ้นเวที ชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ตรงเชิงเขาขมวดคิ้วรับรู้ มันรับรู้ถึงเจตนารมณ์กระบี่นั้นแม้ไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ใด แต่ก็พอจะเดาออกว่าบุคคลที่คู่ควรให้คนผู้นั้นทุ่มเทพลังฌานทั้งชีวิตเข้าไปในหนึ่งกระบี่นั้นคือใคร มันจัดวางหูตาไว้บนทุ่งร้างแถบนี้มากมายทั้งอย่างเคลื่อนย้ายมือดี จากกรมทหารออกมาช่วยคนเหล่านี้รายงานมาว่าเมื่อหลายวันก่อน บุคคลผู้นี้ยังปรากฏตัวอยู่ที่ทะเลสาบนอกเขตเมืองเว่ย แล้วไฉนจู่ๆจึงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่โดยเล่า แต่ชายวัยกลางคนไม่ไม่คิดที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะในฐานะที่เป็นจอมยุทธ ผู้มีด่านฌานสูงที่สุดในปฐพี มันสามารถล่วงรู้ถึงโอกาสและจังหวะของตัวเองได้ลำไร มันรู้ว่านี่คือโอกาสที่หาได้ยากครั้งหนึ่งในชีวิตมันจึงเดินตรง ไปที่ทางออกของหุบเขาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่คิดจะชมดูเหตุการณ์การเผชิญหน้ากัน ที่ควรจะสร้างความแตกตื่นให้กับคนทั่วทั้งปฐพี แต่กลับถูกลิขิตไว้ไม่ให้ผู้ใดได้รับรู้ ภายในทางเดินหมอกบางๆยังคงลอยอ้อยอิง บดบังผนังหินที่ราบรื่นและสูงชันแต่ไม่อาจบดบังเงาร่างของหนุ่มสาวที่กำลังเดินมาตามทางเดินเส้นนี้ได้ บนยอดเขาหิมะเยี่ยสู่ศิษย์สัญจรทั่วปฐพีของอารามจือโส ในที่สุดก็สมใจได้พบกับบัณฑิตที่นั่งอยู่ในอีกฝ้าของร่องดำเมื่อสิบสี่ปีก่อน และที่เชิงเขาชายวัยกลางคนก็เข้าใจว่าตัวเองกำลังจะได้พบกับคัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่าง สิ่งที่ไม่ว่าจะต้องใช้เวลารอนานสักเท่าใดก็คู่ควร ไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ปีหรือว่าทั้งชีวิต